วัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่ช่อง Jeur and Jui channel เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เราก็จะมาทำคลิป รีวิวรถแบตเตอรี่ EB 3รถคันสีดำครับ มันจะเป็นไงไปดูกันเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของพวกเราด้วยนะครับ ไปดูกันเลยว่ามีอะไรแตกต่างกันมากครับ ไปดูเลยครับ ก็จะมีการแตกต่างกัน เยอะนิดนึงครับ ก็จะมีการ มาแล้วผมจะมารีวิวข้างหน้าก่อนเลยครับ <coughs> ข้างหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าเหมือนรถ BMW ครับ ตอนนี้แบตรถเสียแล้วครับเพราะว่าแบตบวมครับ เพราะว่าอันนี้ผมพูดจริงเลยครับ ไม่ได้แกล้งครับ อันนี้เป็นป้ายทะเบียนครับ ปกติรถแบตเตอรี่ทุกคันก็จะมีป้ายทะเบียนแบบนี้ครับกไก่ทหาร9999ครับ ผมจะไม่ปิดบังครับ เพราะว่า คนรู้ว่าคันนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ อะไรนะ กระจกมองข้างเหมือนรถครับ นี่ ผมจะ ลืมใส่เป็นเลนส์วายก็จะมีการแตกต่างกันนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นโลโก้หน้าตาเลยครับ ก็คือ Magnum Toy ครับ อันนี้คือกระจังหน้า ที่มันมีพัดลมอยู่ข้างในนี้ครับ แบตบวม ยิ่งแบตบวมยิ่งระวังร้อนครับ อันนี้เป็นกระจังหน้าเดิมครับ เรารีวิวกล้องครับ นี่ อันนี้ก็เป็นไฟ LED ครับ สี่ดวงสว่างข้างหน้าครับ ตรงนี้ก็เป็น ไฟส่อง ใน รถครับ ตรงนี้ก็จะเป็น 4x4 ครับก็คือ รถที่มันแบบความเร็วครับ ตะลุยแบบออฟโรดครับ เป็นสปอร์ตครับ นี่ล้อเป็นสีดำครับ มาเรามาดูเครื่องยนต์ข้างในครับว่าเป็นอะไรครับ มา ผมก็จะเอาขอเก็บก่อนครับ นี่คือรีโมทของ รถคันนี้นะครับ ก็วางไว้ก่อนครับ ผมจะเปิดข้างหน้าให้ดู อันนี้ผมใส่มาหลอกเฉยๆครับ ก็คือโลโก้ BM ครับ อันนี้เป็นรถ BMW ครับ แต่ไม่รู้ซีรีส์อะไรครับ นี่เครื่องข้างในก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็จะมีสายชาร์จอะไรที่มาปะปนกันครับ อันนี้คือมอเตอร์ที่ ใส่กับ อันนี้คือสายของ พวงมาลัยรถครับนี่ ถ้าดึงออกก็จะกด สองปุ่มนี้ไม่ได้ครับ เพราะว่ามันถอดออกอยู่ อันนี้ก็จะเป็นสายคู่มือต่างๆ อะไรก็ไม่รู้ครับ อันนี้คงคือลำโพงครับ แล้วก็มีสายเส้นครับ แต่ถ้าไปดึงแรงๆสุดครับ มันจะหลุดออกมาครับ ต้องบักกีครับ อันนี้ก็คือโช้คครับ นี่โช้คสองฝั่งครับ ให้มันโช้คให้มันนุ่มขึ้น อันนี้ซี่ใส่ของ นี่ เก็บของได้หลายใบอะเนี่ย โคตรลึกอะ เก็บของไปเล่นอะไร ไปเล่นข้างนอกไปได้แบบต่างจังหวัดไปไกลครับ ก็คือไปข้างนอกไปขับรถนอกหมู่บ้าน สมมติว่าเราหิวน้ำใช่ไหม เราพกขวดน้ำอ่ะ เราใส่กล่อง อะไรนะ กระเป๋ากล่องไปรษณีย์อะไรก็ได้ครับนี่ ก็จะใส่ไปนี้นะครับ ถ้าขวดน้ำนะครับ น่าจะใส่ประมาณ5ใบหรือ4ใบครับ ถ้าตรงนี้นะ ถ้าทั้งหมดเนี่ยครอบเครื่องครับ แต่ระวังด้วยครับ ถ้าเอาแก้วน้ำไว้ตรงนี้ แล้วก็ ถ้าขวดน้ำมีน้ำหนักมากอาจจะนั่นก็ได้ครับ อาจจะสายเส้นขาด แล้วก็รถจะพังครับ นี่ก็คือมอเตอร์ครับ ของพวงมาลัยครับ มอเตอร์ไหนไหม มอเตอร์ก็จะขยับครับ นี่ อันนี้รีโมทของคันสีแดงครับ ก็พังไปแล้วครับ ก็พังไปแล้วครับ รีโมทคันสีแดงอย่างนี้แล้วครับ นี่ก็สายขึ้นนั้นก็โอเค ผมก็จะไปรีวิวที่อื่นต่อครับ แล้วก็มีอีกที่หนึ่งครับ ผมจะรีวิวข้างนอกก่อนอันนี้ที่เปิดประตูครับ เปิดประตูให้คนเข้าครับอันนี้ นี่ อันนี้ยังไม่ได้รีวิวหน่อยนะ ให้พาเปิดประตูก่อนครับ อันนี้คือ อย่างครับ เดี๋ยวค่อยรีวิวอันนี้ล้อเป็น4ล้อ AWD ครับ 4WD หรือว่า AWD ครับ อันนี้น่าคือสปอยเลอร์มั้งครับ เอ้ยไม่ใช่ น่าคืออะไรก็ไม่รู้ครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ อันนี้คือปกติตรงนี้จะเป็นยางครับ อันนี้เป็นอลูมิเนียมเจอไม่รู้ อันนี้ได้ใส่เก็บของอีกครับ นี่ครับ เก็บของนี่อีกครับ เอาไว้เก็บเล่นสายได้ครับ ถ้าใส่ของในนี้ประมาณ ของหลายใบครับ นี่ อันนี้ก็เป็นที่ดึงครับ เผื่อรถแบตเตอรี่คันอื่นครับ ก็จะ อะไรนะ มีการแบบรถแบตเตอรี่แบตหมดครับ ก็ดึงลากไปได้ครับ อันนี้ก็คือ กระโปรงท้ายครับ สามารถกดได้เปิดตรงนี้ครับ ข้างในนี้ผมยังไม่ได้ใส่อะไรครับนี่ ใส่ของได้ เยอะอยู่ครับ ใส่ประมาณ จุได้ประมาณ ไม่เกินลิตรครับ ประมาณ600มิลลิลิตร700มิลลิลิตรครับ อันนี้ล้อครับ ล้อเหมือนเดิมครับ เรารีวิวข้างนอกเสร็จแล้วตรงนี้ก็จะมีโช้คที่เราอันนี้เมื่อกี้ครับอันนี้คือบักกีของล้อรถครับ ทางใต้นี้ก็คืออะไรนะ ทางใต้นี้ก็เป็น สามารถลุยน้ำได้ประมาณนี้ครับ นี่ ครึ่งล้อครับ ลุยน้ำได้ประมาณนี้ ครับ ไปดูภายในมาครับ อันนี้คือที่รัดเข็มขัดครับ อันนี้คือไฟส่อง ใน รถครับ พูดอีกครั้งครับ อันนี้คือ เพลงครับ เพลงคือ มี music song story ลบกับบวกอันนี้ดูแบตเตอรี่ได้ครับ ตัวปกติตรงนี้เป็นสีแดง สีม่วง สีม่วงตรงกลางแล้วก็สีเขียวตรงนี้ครับ AUX ครับ แล้วก็ช่องเสียบ USB ครับ อันนี้สามารถกดไม่ได้ครับมันเป็น หุ้มด้วยพลาสติก นี่ก็คือพวงมาลัย ครับ เนี่ยที่กดครับ ที่ผมรีวิว ในห้องเครื่องเมื่อกี้ครับ สองครั้งครับ ถ้าถอดออกก็จะกดไม่ได้ครับ นี่คือปุ่มสตาร์ทรถครับ หน้าปัด ทำมาหล่อครับนี่ หน้าปัดรถครับ นี่หน้าปัดรถ ผมซูมให้เป็นเลนธรรมดาครับ นี่ เขาติดภาพมาหล่อครับ อันนี้คือพวงมาลัย โทรสปอร์ตครับ ทำได้ปกติ ผมปรับเลนส์วายกัน โอเค มันหนึ่งกว้าง คุ้มด้วย พลาสติกครับ แค่จับก็รู้แล้วครับแข็งมาก ผมรีวิวไป7 นาทีครับนี่ อันนี้แบบ ติดภาพไง เขามาหลอกครับให้ใส่ไปแบบ ติดภาพให้สวยๆ3ก้านครับ ปกติขับรถอะ เขาก็มีการลดร้องนิดนึงครับต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยครับ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยครับที่เมื่อกี้มีเสียงแต่ร้องครับรถร้องครับ พวงมาลัย3ก้านครับ ปกติคนเขาจะจับแบบนี้ครับ เนี่ยเขาจะจับแบบนี้ ผมไม่ถนัดครับ นี่ครับ นี่เขาจะจับกันแบบนี้ ผมทำไม่ได้ครับ ปกติเขาจะขับแรงๆเขาจะจับแบบนี้ครับ อันนี้เป็น ปุ่มสตาร์ทรถครับ อันนี้เป็นที่เหยียบคันเร่งครับ อันนี้ที่วางเท้าครับ ไม่มีเบรกให้ครับ นี่มาให้ ผมนั่งแบบนี้ครับ ผมนั่งรถแบบนี้ ผมนั่งรถแบบนี้ครับ ที่เหยียบครับ ประตูตรงนี้ครับ มีสองฝั่งครับ เพื่อเด็กๆ3 ขวบครับ เขาจะมี จำกัดราคาอะไรสักอย่างก็ไม่รู้ครับเดี๋ยวผมอ่านให้ครับ เป็น เดี๋ยวผมจะปรับแสงต่ำๆรถแบตเตอรี่เด็กเลขทะเบียน 9999 ครับหาสินค้า MN 2025 ครับผู้นำเข้าครับนี่ ผมจะให้ทุกคนดูครับนี่ แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นที่น็อตขายตรงคอนโซลครับ อันนี้เป็นที่นั่งครับ นั่ง ตอนนี้ประมาณ จะบ่าย 3ครับตอนนี้มา อันนี้คือสวิงครับ ปรับโช้คสูงโช้คต่ำ พอเวลาน้ำขึ้นสูงครับก็ต้องกด สูงครับ อันนี้คือหยุดอันนี้คือสวิงครับ อันนี้คือเดินหน้า หยุดรถครับปล่อยรถครับ นี่ไม่ให้รถขยับครับเนี่ย ขยับลงไป นี่เห็นไหม ก็จะไม่ไป อันนี้คือถอยหลัง นี่สบายครับ มาดูที่นั่งบ้างครับ ที่นั่งก็จะเป็นแบบนี้ตรงนี้ก็จะเป็น มีสายชาร์จแบตเตอรี่ตรงนี้ เปลี่ยนแบตเตอรี่ในนี้ได้ครับนี่ แค่ถอดน็อต2อันนี้แล้วก็ดึงอันนี้ขึ้นครับ นี่ก็เป็นไฟ LED ครับ เอ้ยไฟเบรกครับเอ้ยไฟ แบบเปิดไฟไงแล้วไฟอย่างนั้นนะครับ นี่ โอเค ก็รีวิวประมาณนี้ครับแค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวล่วงหน้าเนี่ย เดี๋ยวผมน่าจะแบบถ่าย อันนั้นครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของพวกเราครับ กดกระดิ่งนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย